กศน.ตำบลบ้านทาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านลาด สำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบุรี ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลบ้านทานตั้งอยู่หมู่ ห้า ตำบลบ้านทาน อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางมณียาถมปัดผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านลาด บุคลากรกศน.ตำบลบ้านทานประกอบด้วย ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวนสี่ท่าน ได้แก่นางสาวบุษราทัศนา นางเพ็ญรดีสังพุก นางธมนวันบุตรเล็ก และนางสาวดารินนุชนาถ ครูกศน.ตำบลจำนวนหนึ่งท่าน ได้แก่นายจรานุวัฒน์ศรีจันทร์ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลบ้านทานเป็นผู้ตระหนักรู้หน้าที่ รู้บทบาท รู้เวลาและเต็มใจในการบริการ ด้วยบุคลิกยิ้มแย้มแจ่มใส มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลา และมีจิตอาสาช่วยเหลืองานในชุมชนอยู่เสมอ ตลอดจนมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน และมีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้ได้เรียนรู้ตามศักยภาพอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ลืมเอกลักษณ์ หรือความเป็นบริบทในชุมชนของตนเองกศน.ตำบลบ้านทานมีจำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แยกเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าสิบแปด คน รวมทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบหก คน มีนักศึกษาเข้าสอบจากผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละร้อย มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหกห้า มีจำนวนนักศึกษาสำเร็จการศึกษาคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลบ้านทานได้รับการสนับสนุนอาคารจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทาน ซึ่งตัวอาคารเป็นอาคารปูนชั้นเดียว สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีสัดส่วนและปลอดภัย มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ทั้งภายในและภายนอก ให้มีความพร้อมในการให้บริการ มีความสะอาดร่มรื่น สวยงามเหมาะสม และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการสร้างจุดเช็คอินให้กับผู้ใช้บริการดึงดูดให้ผู้เรียนและประชาชน เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตั้งอยู่ใจกลางชุมชน เป็นศูนย์รวมในการทำกิจกรรมต่างๆ โดยมีการจัดมุมให้ความรู้ ได้แก่ มุมส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย มุมดิจิทัลชุมชน มุมการศึกษาตลอดชีวิต มุมเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ มุมภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน มุมรักการอ่าน มุมกาแฟ มุมวิทยาศาสตร์ มุมอาเซียน มุมภาษาไทย มุมรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมุมคณิตศาสตร์ ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลบ้านทานมีการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ และมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ นั่นคือ แอปพลิเคชัน Guide App โดยประยุกต์เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนของกศน.ตำบลบ้านทาน ดังนั้นจึงได้ทำการสร้าง Guide App ขึ้นมา โดยมีข้อมูลการดำเนินงาน กศน.ทั้ง สิบแปด ตำบลของอำเภอบ้านลาด โดยกศน.ตำบลบ้านทาน เป็นต้นแบบและศูนย์กลางของ Guide App นักศึกษาสามารถเข้าใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัส สืบค้นข้อมูลการลงทะเบียนเรียนและผลการเรียน จะพบกับเมนูในหน้าโฮม หน้าการศึกษาขั้นพื้นฐาน หน้าการศึกษาต่อเนื่อง หน้าการศึกษาตามอัธยาศัย หน้านวัตกรรม และหน้าเช็คชื่อเข้าชั้นเรียน โดยแสดงผลข้อมูลของกศน.ตำบลบ้านทาน ผ่านทางอุปกรณ์จอทัชสกรีนแบบสัมผัส ขนาด สี่สิบ นิ้ว สามารถกดสัมผัสได้ถึง สิบ จุด ปัดและเลื่อนซูมเข้าออกได้ตามต้องการ ตามลักษณะของโทรศัพท์มือถือ Guide App นั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้ถึง สาม งาน คืองานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ใช้ในการติดตามนักศึกษามาสอบ ตรวจสอบการลงทะเบียนเรียนรายวิชาในแต่ละภาคเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน งานการศึกษาต่อเนื่อง ทำให้นักศึกษาและประชาชนทราบว่า กศน.ตำบลบ้านทานและกศน.อีก สิบเจ็ด ตำบล จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องวิชาใด ที่ใด เมื่อไหร่ และงานการศึกษาตามอัธยาศัย นักศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไป สามารถสืบค้นและทำแบบทดสอบออนไลน์ โดยจะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ ผ่านอีเมลที่ได้ลงทะเบียนทำแบบทดสอบนั้นด้วย ซึ่ง Guide App ของกศน.ตำบลบ้านทาน จัดอยู่ในมุม Good Activities นั่นเอง ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลบ้านทานมีภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัดและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพเป็นอย่างยิ่ง มีภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบล ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการทำข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต จำนวน เก้า หน่วยงาน ได้แก่ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทาน สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทาน สาม โรงเรียนบ้านดงห้วยหลวง สี่ โรงเรียนวัดจันทารามเติมไลราชอนุเคราะห์ ห้า ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลบ้านทาน หก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี เจ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน แปด มหาวิทยาลัยศิลปากร และ เก้า ผู้นำชุมชนตำบลบ้านทาน ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation การสร้างนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นจากการที่ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ โดยให้แนวคิดไว้ว่า จงเล็งเห็นปัญหา สร้างจุดเด่น ค้นหาจุดด้อย คว้าโอกาสในการพัฒนางาน เพื่อให้กศน.ตำบลบ้านทาน เป็นกศน.ตำบล ที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน ตอบสนองความต้องการของชุมชน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกมิติกศน.ตำบลบ้านทานมีนวัตกรรมที่โดดเด่น เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง นั่นคือ ดินพร้อมปลูกบ้านลาด กศน.ตำบลบ้านทาน โดยครูจรานุวัฒน์ศรีจันทร์ เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการจัดกิจกรรม ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ของคนในชุมชนอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ดังนั้นจึงมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญในการขับเคลื่อน การวางแผนจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีกระบวนการทำงาน ศึกษาสำรวจชุมชนโดยละเอียด เพื่อจัดทำฐานข้อมูลชุมชน จากการดำเนินการวิเคราะห์ด้วย สวอต จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคในตำบลบ้านทาน พบว่า จุดแข็งของชุมชน วิเคราะห์จุดแข็งของตำบลบ้านทาน ประชาชนมีภูมิปัญญาชาวบ้านด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่มีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ คือนายอบบัวตุม มีศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานให้กับประชาชนในตำบลบ้านทาน
สนองนโยบายของ พระราชดำริของราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าให้ยึด แนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกศนเป็นสถานศึกษาพอเพียงด้วยที่มาเน้นในเรื่องของ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลบ้านทานนี้เพราะว่า นายอบบัวตูมลุงอบบัวตูมที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยลุงอบเขามีความสนใจ ในเรื่องของการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตลุงอบเป็นปราชญ์ชาวบ้านทำให้กศนเนี่ยมาสนับสนุนลุงในการที่จะ ช่วยลุงในการที่จะให้เป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของตำบลบ้านทาน เพื่อที่จะอย่างน้อยๆคือหนึ่งเผยแพร่ไปที่โรงเรียน เผยแพร่ไปที่ชุมชน ชุมชน นักศึกษานักเรียนสามารถมาเรียนรู้ในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ได้ทำให้มีการขยายผลไปที่ตำบลอื่นๆ แล้วก็ใช้ได้จริง ตรงนี้นะคะใช้ได้จริง คือใช้ประโยชน์จากการเรียนรู้ที่บ้านลุงอบได้จริง คือสามารถนำไปพัฒนาตนเองได้ แล้วก็ สามารถที่จะไปสร้างเครือข่าย แหล่งจากแหล่งอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้ที่นักเรียนนักศึกษาก็มาร่วมใช้กันที่เนี้ยนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากเลยนะคะ
จุดอ่อนของชุมชน วิเคราะห์ข้อด้อยของตำบลบ้านทาน ประชาชนส่วนใหญ่รายได้น้อย ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ เนื่องจากสาเหตุหลายประการ ดังนี้ ต้นทุนในการทำการเกษตรสูง ชาวบ้านยังใช้ปุ๋ยเคมี ดินในชุมชนในพื้นที่การเพาะปลูก เกิดปัญหาสภาพดินเสื่อมโทรมจากการใช้สารเคมีในการเพาะปลูก โอกาส ปัจจัยภายนอกที่ทำให้ตำบลบ้านทาน มีกลุ่ม องค์กร และผู้นำที่มีความเข้มแข็ง ซึ่งได้แก่กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มอาชีพโอท็อป กลุ่มอาชีพสตรีอื่นๆ อุปสรรค ปัจจัยภายนอกตำบลที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงาน ปัญหาหนี้สินจากการกู้ยืมเงินมาใช้ในกิจกรรมของครอบครัว ซึ่งใช้จ่ายมากกว่ารายได้ที่มี ปัญหาการขาดการรับรู้ข่าวสารของประชาชน และเศรษฐกิจของตำบลไม่ดีเท่าที่ควร จากจุดอ่อนดังกล่าวนี้เองทำให้กศน.ตำบลบ้านทาน ได้ร่วมมือกับหน่วยงานกอรมนจังหวัดเพชรบุรี และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน พร้อมด้วยสำนักงานวิจัยแห่งชาติ ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลและจัดหานวัตกรรม ในการพัฒนาปรับปรุงดิน โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องนวัตกรรมการทำปุ๋ยหมัก ซึ่งสามารถลดระยะเวลาการผลิตปุ๋ยหมัก จากเดิมที่ต้องใช้ระยะเวลา สาม เดือน เป็นอย่างต่ำ เหลือระยะเวลาการผลิตปุ๋ยเพียง สิบห้า วัน ก็สามารถนำมาใช้ในการเพาะปลูกได้ กศน.ตำบลบ้านทานจึงได้นำนวัตกรรมเครื่องผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์ มาเปิดสอนและดำเนินการอบรม การใช้และการผลิตปุ๋ยหมักและพืชอินทรีย์ยั่งยืน โดยประยุกต์ใช้นวัตกรรมเครื่องผสมปุ๋ยหมัก ในการเพิ่มศักยภาพการผลิต ให้กับประชาชนในตำบลบ้านทาน เพื่อผลิตปุ๋ยหมักไว้ใช้ แทนปุ๋ยหมักเคมี ให้กับประชาชนในตำบลบ้านทาน เพื่อผลิตปุ๋ยหมักใช้แทนปุ๋ยเคมี เพื่อลดรายจ่าย จากการดำเนินงานทำปุ๋ยหมักทำให้ประชาชนสามารถปรับปรุงดินจากเดิมที่เป็นดินเสื่อมคุณภาพ สามารถพัฒนาดินให้มีศักยภาพที่ดีขึ้น ทำให้ปลูกต้นไม้ได้ดีขึ้น โดยไม่พึ่งพาสารเคมีอีก จากผลการดำเนินงานดังกล่าวทำให้ครูกศนตำบลบ้านทาน เห็นช่องทางในการต่อยอดการทำปุ๋ยหมัก เพื่อนำมาพัฒนาดินที่มีคุณสมบัติที่ดีสำหรับการปลูกต้นไม้ ผักสวนครัว ไม้ดอกและไม้ประดับ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชน จากการนำปุ๋ยหมักมาพัฒนาให้เป็นดินพร้อมปลูกต้นไม้ทำให้เกิดผลงานที่ดีที่สุด สามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับประชาชน สร้างกลุ่มการทำดินพร้อมปลูกของบ้านลาดนำออกจำหน่ายในท้องตลาด และสร้างรายได้ให้กับประชาชน จนประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน กศนสร้างคุณค่ามหาศาล กศนสร้างงานสร้างวิถี กศนสร้างคนเป็นคนดี กศน ห้าดี ที่บ้านทาน